สวัสดีครับ วันนี้มาโม Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Plants versus. Zombies Garden Problem นะครับ อ่าผมจะ play normal นะครับ Multiplayer คืออะไร อันนี้ไม่รู้โหมดนะ ไม่เคยเล่นแต่เคยเล่น normal mode นะ เริ่มจากเอาเจ้านี้ก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเสียงเกมเบาจัง นี่แหละ โอ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย หยุดเวลาได้เหรอ ได้ ให้งั้นใช่ไหม กด E เลย เป็นทหาร มัน Zombies มันลุมอ่ะ หยุดเถอะ ก็บอกแล้วไงว่าให้หยุด เกิดอะไรเนี่ย อืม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  เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็น Garden Problem จริง Garden แบบมีปัญหา เสียงแบบ ระเบิด เออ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  เฮ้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 ยิงไม่โดน เออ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 โอ้ยกระโดดอยู่บนหัว ยิงก็ไม่โดนอีก อืม เออตาย มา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  ระเบิดระเบิด วิ่ หนึ่งยิง พลัง ยิงก็ไม่โดนหรอกเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเลือดพันกว่าเลยอะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขี้โกง มาแล้วตาย ไป normal เหมือนเดิม เอาตัวนี้ อันนี้คืออะไร เอ้า เออ เฟน เฟน ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ ทำไมยิงไม่เข้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฟน ฮัลโหล Welcome to Plants versus. Zombies Game เฮ้ย เออเป็นไง มา มา เอาใช่ไหม โอ๊ย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ยิง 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 อือฆ่าใครก็ไม่รู้ แต่กดพลังพิเศษ ยิง เอื้อ เคส Zombies เฮ้ย เอื้อ เอื้อ คน Zombies อ้า เออ เออ ช่วย ช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัว ตัวนี้ ระเบิดไม่ติดเลย ฮู้ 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 เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน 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 นายเป็นฮีโร่ Zombies นะ What the zombie ลุมลุมแค่ ขี้โกงไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็ได้นะเพราะว่าแค่อยากมาแบบไม่ได้สู้กับคนนะอ่ะเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก่อนนะ อ่าอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะแต่เป็นคนเป็นแต่คนเล่นน้อยนะจริง น้อยมาก จะได้ไม่ต้องมีคนกวนเออเออนั่นเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อน หนึ่งแป๊บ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 หนึ่งตรงนี้ตรงนี้ ปุ่ม คาได้แค่เยติตัวนั้น เออโอ้โหแล้วก็มาเกาะตัวเรา จบเลยเลือดตายตายตายไหม อึดมากโอ้ โอ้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 ดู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 เยอะมาก ฮะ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วีขอบคุณนะ ตัวนี้ตัวนี้ฆ่าตัววิ่งเร็วก่อน นั่นมันเพื่อนเรานี้ คือตัวนี้ damage ไม่ค่อยแรงนะเอ้ยเพื่อน เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนะแต่หมายถึงว่าเป็นบอทที่เป็นเพื่อนเรานะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบอทบอทบอทลงมา Zombies Zombies ลงมา แล้วดูแล้วดูลุมลุม ลุมลุมบอทของเรา ดูดูดูเลือดลดเลยนะ ดูดูอ่าอ่าลุมลุมลุมให้ตายก่อนแล้วก็แล้วก็มาสู้กับเรา ทำไมอึดจังเนี่ย ตอนนี้ตัวพวกนี้มันสู้แล้ว แอะแอะ นี่เป็นตัวนี้เลยแล้วกัน จะได้ยิงรัวๆคือปัญหาคือขี้โกงมากเลย Zombies เนี่ย ทำไมเราไม่โดน damage โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ย เยอะขึ้น พริบตานะเยอะขึ้นเป็นร้อยล้านเท่าเลยมั้ง ตามมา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  ตูมเป็นไง ลดไหมลดแค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดทีก่อน กระโดดขึ้นไปแล้วก็เอ้ายิงไม่ได้ลืม ยิงแล้วตรงอย่างเดียว เร็วๆยิงให้ตายเร็วๆไปแล้ว damage น้อยเกิน น้อยแบบไม่คือตีไม่ได้เลยอะ ตัวนี้บ้างนะแต่ damage แรงมันเคยใช้เอ้าทำไมใช้ skin เนี่ย มี skill ที่โหดกว่า ใช่ตัวนี้โหด อืมสองแสง ตตัวทหารเหรอทหารเหรอ นิ่ง damage โอ้สี่ damage แรงนะ อันนี้คือช่วยอะไรอ่ะ โอ้ย มีการนี้ด้วย โอ้ย โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัวทหารนี้ กวนจริง หิวหิวหิวเรา นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห ตัวนี้โหดมากเลยนะ มันจำได้อยู่ เกือบอึดมาก ไม่ดิ คือโหดที่อึดเพราะว่าฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะ โหดมาก ปล่อยแสงสว่าง วู้ฮู้ ฮิวเลือดรัวเลย มา หนึ่ง สอง สาม ใช้ท่าพิเศษ เป็นไง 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 ร้านเยอะแล้วใช่ไหม อึดกันจริง อะไรจะอึดขนาดนี้เนี่ย ซึ่งตัวนี้มันข้อเสียคือ damage น้อย เหมือนตัวยิง ถ้า damage ยี่สิบห้ารัวๆก็คงตายหมดแล้ว หนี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 หรอหนีหรอ สวัสด Zombies มาสวัสดสวัสดก็มา มามา หิวเลือดจ้า อ่าหน่วยสวัสดหน่วยสวัสด อืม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 ได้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 เอาเอาเรามีที่ฮิวเราฮิวเองได้เราฮิวได้เราฮิวได้เป็นไงเอาอ่ะอ่ะเอาไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมอ่าหน่วยหน่วยสวัสดแบบ กวนมาก หน่วยสวัสด นี่ด้วยนะ กวนมากเดี๋ยว เหลือแค่นิดเดียวแล้ว มา เราจะยิงมา หาห้องน้อยๆก็ได้นะ โอ้ย เฮ้ยทำไมมันดูไม่เข้าเลยอะ เข้านะแต่คือเอาบักนะ เอาหรอ Zombies ตัวใหญ่นี้หาเรื่อง อึดด้วยนะ เพื่อนมีเพื่อนด้วยเหรอหวัดดีเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเป็นไงโดน damage โดน damage แรงๆของเรา เราหิวเลือดนะแต่เพื่อนก็ยิงไม่โดนด้วยเรายิงเพื่อนโดนนะ เราสามารถยิงนายได้นะเพื่อนแป๊บนึงขอเปิดพลังก่อน เป็นไงเพื่อนโดนเต็มๆโดนแบบยิงแบบ มาเพื่อนเพื่อนสู้กันอือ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  อืออืออือหนีทำไมเพื่อนหนีหนีทำไมหนีทำไม อือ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  หนีทำไมหนีทำไม มามาเปิดพลังยิงใส่เพื่อนตาย เอ้ย เยอะมาก multiplayer เอ้ยเอาไม่ใช่ มาโหมดเอาตัวนี้บ้าง มา ตัดโหดหน้า อึ๊บ อึ๊บ กดทีเลย กดพ่นสารพิษอะไรสักอย่างนี้ กัดโหดนะ อื้อ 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 มา นั่นแหละ ติดมัน อื้อ อื้อ เป็นง่าย เป็นง่าย เป็นไง damage แรงนะตัวเนี้ย อื้อ ขุดดิน ขึ้น กิน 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 เดี๋ยว เรา เราขึ้นยังไงเนี่ย ต้องกดสีซ้ายเหรอ กัด กัดรัว ตาย อ่ะ มาหมดเอาตัวนี้บ้าง ตัวนี้ดูโหดนะ โอ้ damage แรง วางตัวนี้ให้ไปกินไปนะ ไปกินไป อึ๊บ ตูม เป็นไง damage แต่ช้ามาก ต้องหาที่ safe zone หน่อย แล้วก็ค่อยปล่อยตัวนั้นมายิง safe zone save มาตรงนี้ อืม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  loading สี่สิบห้านัด เอ้า หมดแล้ว อื้อ ตูม เป็นไง เอาตัวนี้ กินไป กินไป อย่ากินเรา แต่กินตัวนั้น อื้อ มาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ อื้อ ตัวใหญ่ เดี๋ยว ทำไมตัวนี้ คือมันไม่มีตัวไหนที่แบบยิงแบบรัวๆแล้วแบบ damage โหดๆบ้างเลยเหรอ ตัวนี้ก็ได้นะ มันตัวปิ้นอะ ยังจะทุบเราอีก อืม เป็นไง โดน damage นะ แล้วก็ยังโดนอันนี้ ตูม ไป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  กินเขา บอกนายให้กินเขา Zombies เด็ก เฮ้ย นี่มีตัวไหนที่ถูกใจ damage โหดๆเลยอะ ตัวที่โหดที่สุดที่เราเจอมาก็ ดอกไม้ตัวนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่เป็นไง ใช้หน่อยสิ ก็ได้นะ ได้เลย ได้เลย ได้อยู่ อึ๊บ ได้แค่นี้เดี๋ยวเพื่อน คือพลังดูแบบ แต่ละตัวนี่แบบ ก็ได้นะตัวเนี้ย นี่เขาบัฟให้ Zombies เลือดเยอะมาก ไม่ควรการ reload ด้วยซ้ำไม่ควรมีการรีลักซ์เลยสักรอบ อึกกระโดดข้ามเป็นไง มันจะทีโพสอีก โอ้ยตอนนี้ก็ไม่ถูกใจ ยากด้วยนะสู้ยากมาก คือตัวไหนที่แบบอ่าตัวนี้ตัวนี้ น่าจะได้มั้งได้มั้งได้มั้ง ตัวนี้ได้แหละ คืออะไรอ่ะ โอ้ระเบิด เฮ้เฮ้ เออ อือ ก็แรงแหละแต่แบบไม่ค่อยเก่งอ่ะ แต่ก็ได้ได้ได้ คือ ทำไมยิงไม่โดนเลย อ๋อยิงโดนอ้าวฮะ อืมแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยแล้วเย่ อือเป็นไง อือไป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 ระเบิดระเบิดระเบิด ก็โดนตัว Zombies โป้งเลย กันกันกัน โอ้ย หมุนตัวชนไม่ไม่โดน บักเก็ต Zombies ไปหาระเบิดนู่น ระเบิดเป็นตัวล่อหน่อยไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพุ่งชนเตรียมตัวพุ่งชน เป็นไงไม่ตายเลยสักตัว เป็นไง damage น้อยมากเลยนะเพื่อน คืออันนี้เป็นแค่โล่ ที่ไม่มีอะไรเลย ตุ้ม โอ้ damage หกสิบห้าได้ได้ได้เวลากดทีเนี่ย ระเบิดระเบิดระเบิดรับ ขอบคุณ แล้วก็ติด Zombies เออคือเราจะ กิ้งตัวไปตรงนี้ ก็ damage น้อยอ่ะ พี่เหมือนเดิม เดี๋ยวมันมีตัวนึงที่ผมคิดว่าถูกใจนะ ถูกใจถูกใจมีตัวนึง ที่ ตัวนี้น่าถูกใจนี่เอ้ยตัวนี้ถูกใจ โหดนะตัวนี้ เกือบเผาเผาเผาหมดเลย ตูม ตูมอันนี้โหด ฮิฮิฮิไม่มี damage เลย คือตรงนี้ยิงละไกลมาก มาเตรียมตัวหัวมังกรพุ่ง เอ้าแค่นี้เหรอ ฮิฮิฮิเผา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 หลายๆตัว อ๋อหัวมังกรพุ่งคืออันนี้ ตุ้มนี่กระเด็นเลยนะเฮ้ยตายเลยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดน้อย เยอะเกิน ได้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 เอาทางตรงนี่แหละเออไม่มีเลย ตายแล้ว <laughs> ตุ้ม กดคิวเลย ตุ้มพ่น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 อย่านะอย่านะ พ่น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 แบบไอพ่นไกลๆก็ได้ อืมหมด ใช่ตัวนี้ถูกใจ ตัวนี้โหดนะ เออกระเด็นเลยโหตายเยอะนับท่าเนี่ย ตาย ยิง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 ตัวใหญ่นี่แบบ เออ วางระเบิดตู้ไม่ได้วางหรอกแต่แค่พ่นไฟ กดที ยาวนั่นแหละอุ้ย ทำไมโหดจังอะ โอ้กระเด็นเยอะเลยจริงตายแต่มันไม่ขึ้นเพราะว่าเยอะตายเยอะ เอ้า หูเดียวก็ตาย นี่เดียว ตายได้ไง คืออะไร บอกเข้าใจ ยังไงเพื่อนเพื่อนเอามาเอาเราเอาเรา อ๋อมีคนอยู่แต่เขาน่าจะตีโพสไปแล้ว เออตูมเป็นไง แล้วเออชนนั่นแหละ อันนี้ อืม อืม โหดขนาดไหนน่ะ อ่ะตุ้ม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 เดียว นาเมจแรงเลย เผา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 อึดจัง กระเด็นเยอะเลยโอ้ยตายด้วยนะแต่ไม่ขึ้น เรียบร้อยได้ทางดี คือจะมีเกิดช้าด้วยนะ อีฮิฮิไม่มีใครสู้ได้ พ่นไฟเฮ้ยนี่แหละอาการบักที่แบบ เฮ้ยอาการบักนี่แบบไม่ค่อยชอบเลยพูดจริง อาการบักอยู่ดีก็เอื้อกนับ ไว้หนึ่งไว้หนึ่งขอฉีดอันนี้นะ ไม่ตัวนี้อึดจัง นาเมจไม่เข้าเลยอะมันแบบเป็นเทพเลยตัวเนี้ย ทำไมอึดจัง เลือดลดบ้างไหมอุ้ยเยอะ เลือดเหลือน้อยแหละฉีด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 มันพ่นน้ำใส่เลย นี่ตัวนึงที่เลือดน้อยอ่ะ เนี่ย ต้องตายแหละไม่ตาย ให้มันฉีด เข้ามาเรียบร้อย อือ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะฉีดให้หมดเลย มีน้ำลุกที่นี่หรอพวกเราจะฉีดให้นะครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยพวกเราจะเผาน้ำให้หมดเลย ต้ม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 นั่นแหละ กดที่ ไม่โดน ตาย โอ้ ทำไมตัวพวกนี้เยอะจัง โอ้เยอะ damage เยอะมากนะตัวเนี้ย เยอะสุดในเกมแล้วมั้ง มีเพื่อนมีบางตัวที่เยอะกว่า นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกดทีก่อน คือตัวเนี้ยอึดมาก Zombies ตัวใหญ่เนี่ย อึดจัด ต้องตีแบบรัวๆเลยนะ เออกระเด็นเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ็บไหมเลือดลดอยู่นะ แต่ลดน้อย ตูมระเบิด เอ้าไม่ระเบิด กดที่ เออไฟไฟร้อนแรงสูง เอ้า โอ้โห นิสัยไม่ดีช่วยกันนี่ <laughs> อยู่ดีก็ตาย เฮือกอยู่ดีก็เฮือก เดี๋ยวชอบกด multiplayer อ่ะตัวสุดท้ายนะแล้วก็จบคลิปเลย แทนแบบเนี้ย ก็ไม่ Zombies ไม่ค่อยมาเราจัดการตัวใหญ่ให้หมดก่อน ตัวเล็กนี้ อือหือโหดเนี่ยดูโหด ตู้ม ชนไม่ได้แต่ได้แค่พุ่ง เดี๋ยวนะอันนี้จะได้ว่ากลายเป็นตัวใหญ่ โอ้ โอ้ใช่โหด มา ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เหยียบเหยียบ เป็นไงอือโดน damage นี้ โดน damage สุดแรงนะ เออทำไม ไม่ค่อยโดนเลย โอ้โห damage Zombies ก็เยอะจริง กด E แล้วจะกลายเป็นอะไรนะ เดี๋ยวกดไก่ทิ้ง กดอันที่พุ่งพุ่งพุ่งแล้วก็มีนาเมจเนี่ยกด ตัวเล็ก เฉย พุ่งเป็นง่าย เออหุย โหด โหดน่าเฮ้ยโหดมากเลย มันเมื่อกี้มันช่วงโซนาเมดอะนาเมดแหละ ฮะ นี่เดี๋ยวเป็นคนแน่เลยอะ อ่านะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ ย่า อ่า